ดูการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดดูการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิด นี่มันไม่อาจเป็นไปได้
这不可能，不是，
นี่คือหินที่ดูไม่น่าสนใจ
这一个歪花裂草的石头，
นี่คือของเสียล้วนๆนี่มันจะออกเขียวได้ยังไงเฮ้นี่มันมีอะไรที่เป็นไปไม่ได้เหรอคุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้
纯废料，还能出绿？这有什么不可能？你觉得不可能，那是因为你没见识。哼，张
นั่นเพราะคุณไม่มีประสบการณ์ ตัวเอกของเรื่องคุณอย่าเพิ่งดีใจเร็วเกินไปนะข้อตกลงเดิมพันระหว่างคุณกับฉันมันถูกเปิดออกมา
你别得意太早啊！你我之间的约是开出来的这个原石
หินดิบนี้สามารถมีมูลค่าเกิน หนึ่งหมื่นสองพันได้
能超过一万二，
ตอนนี้ใครแพ้ใครชนะ
现在谁输谁赢还不一定。
ยังไม่แน่นอนเลยคุณรู้ได้ยังไงว่าฉันจะแพ้แน่
你怎么知道一定输？哎呀，
อุ๊ยนี่มันง่ายมาก
这个简单呐。
คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญในวงการของเรา
赵老板呢是咱们南海珠宝界泰斗，
ผู้มีชื่อเสียงในวงการเพชรพลอย ให้เขาไปตรวจสอบหน่อย
让他去鉴定一下就知道了吗？
ก็จะรู้กันอยู่แล้วเฮ้คุณ
赵老板，嗯，那就
งั้นก็รบกวนคุณหน่อยนะ
麻烦您了。
พูดได้เลย
好说。
เขียวจริงๆ
真绿呀！
เด็กน้อย
小子，
หินนี้คือเขียวอันสูงจากน้ำแข็ง
你这块可是高冰的上古绿，要是没看错的话，它怎么着
ถ้าฉันไม่ผิดนัก มันต้องมีมูลค่าอย่างน้อย แปดแสนห้าหมื่น
也得是八十五万。哦，哎呦，
แปดแสนห้าหมื่น
八十五万啊！
อะไรนะ
什么？
แปดแสนห้าหมื่น
八十五万？
ไม่ใช่อันนั้น
那个
คุณลุง
张叔，
คุณไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหม
没开玩笑吧？怎么，
ทำไมคุณถึงตั้งคำถามกับฉันล่ะ
你在质疑我吗？呃，不不不不，
ไม่ไม่
不敢不敢。
หนุ่มน้อยคุณทำได้ดีจริงๆ
小伙子，你真不错，我果然没看错你。
ฉันไม่ผิดหวังที่เลือกคุณ ดีมาก
好啊，
ไม่แปลกใจเลยที่เมื่อกี้ฉันเห็นเขาเขายังคงไม่ตื่นตระหนก
难怪我刚才看他一直不慌不忙，
ที่แท้เขามีการเตรียมตัวมาก่อน
早有准备。
ดูเหมือนว่าเขาต้องการปิดบังคนอื่น
看来他是想掩人耳目，
จึงเลือกหินที่ดูไม่น่าสนใจบางก้อน
挑了几块废石在一起。
เด็กคนนี้ไม่ธรรมดาเลย
这小子不简单呐！
ฉันมีความสามารถพิเศษในการมองเห็นเมื่อกี้ความสามารถพิเศษของฉันได้รับการอัปเกรด
我蛇月透视刚才透视经过升级后，还能感知玉石里的能量强度。
ยังสามารถรับรู้ถึง ความเข้มข้นของพลังงานในหินฉันมีความสามารถพิเศษจะให้แพ้ได้ยังไง
老子开化，怎么可能会输啊？
เอาละตอนนี้ถึงเวลาที่จะต้องงอข้อตกลงเดิมพันแล้ว
现在该履行赌约了吧？
ห้าล้านนี้สำหรับฉัน
对我来说也不是小数目。哎，嘿嘿，张叔，
ก็ไม่ใช่จำนวนที่น้อยเลย ลุงเจียว เออใช่แล้ว
那就是我这现在
ตอนนี้ฉัน ก็ไม่สามารถ
也一时半会儿凑不齐这百万，
รวบรวมห้าล้านนี้ได้ในทันที คุณดูเถอะว่าจะทำได้ไหม
就您看，就是能不能就是不能，
คือ ข้อตกลงเดิมพันนี้เป็นของคุณ
约是你立的，你得约
คุณต้องยอมแพ้เมื่อคุณแพ้
出呀！还别说你了，
ยังไม่ต้องพูดถึงคุณเลย
说是你老子来了
แม้แต่พ่อของคุณก็ต้องจ่ายเงิน
也得掏钱。
จ่ายเงิน
给钱。我
ฉันเข้าใจแล้ว
我知道了。
嗯，小子，
เด็กน้อย วันนี้ฉันจะถือว่าคุณโชคดีนะ
今天我就算你走运啊！
ถ้าฉันเจอคุณอีกครั้ง
下次我要是再见，我会让你连本带利
ฉันจะให้คุณคืนทั้งต้นทั้งดอก ทั้งหมดให้ฉัน
都给
คืนมา
我还回来。啊！
หวังเทาดูเหมือนคุณลืมอะไรบางอย่างไป
你好像忘了点事情啊。
น่ารักจัง ฉันกล้าคุกเข่าคุณกล้าตอบไหม
我敢跪，你敢应吗？
ฉันมีอะไรที่ไม่กล้าล่ะ
我有什么不敢的呀？
嗯。
ลึกลับ ฉันเป็นของไร้ค่า
我是废物。
ใช่แล้ว
对喽，
ของน่ารำคาญนั้นรอฉันได้เลย
给我等着！
嗯，
หวังน้อยรอฉันด้วย
小子，
คุณนี่ดีจริงๆ
你呀是真不错，
แต่คุณนี่หยกของคุณนะ
但是你这块玉啊，
ฉันไม่แน่ใจจริงๆมันมีค่าแค่แปดแสนห้าหมื่นหรือเปล่า
确实是拿不准。呃，到底值不值八十五万？
แบบนี้
你就
คุณขายในราคาแปดแสนห้าหมื่น
八十五万的价格
ให้ฉัน คุณคิดว่าไง
怎么样？
เหมือนที่ฉันคิดไว้ ยิ่งหยกเหล่านี้มีราคาแพง พลังงานที่ให้ก็ยิ่งบริสุทธิ์ ฉันอยากจะเข้มแข็งขึ้น ยังไงก็ต้องหาวิธีเข้าถึง หยกที่มีค่ามากขึ้น ฉันเสนอเก้าแสน
我出九十万。
เธอคือที่กล่าวขานกันว่า
她就是传说中
สาวงามอันดับหนึ่งของเมืองหนานไห่
号称南海市的第一美女李雪露，
หลี่เสวียลู่ ตระกูลหลี่คือครอบครัวชั้นนำในหนานไห่
李家是南海的顶级豪门，这李小姐
คุณหลี่คนนี้ยังถูกกล่าวขานว่า
更是号称南海的第一千金，
ลูกสาวอันดับหนึ่งของหนานไห่ ไม่คิดเลย
没想到
จะมาอยู่ที่นี่
竟然出现在这里。
ผู้หญิงคนนี้มีภูมิหลังใหญ่โตขนาดนี้
这个女人来头居然这么大呀！
สาวจากตระกูลหลี่
李家丫头，什么风把你给吹来了？
ลมอะไรพัดคุณมา ขึ้น
赵叔，
อาจารย์เจ้าอีกสองวันก็จะ
过两天就是我爷爷的寿宴了。
งานฉลองวันเกิดคุณปู่ของฉันแล้ว เขาชอบหินธรรมชาติฉันแค่จะมาดู
他喜欢天然宝石，我就过来看看能不能淘上两。
จะสามารถหาหินสองก้อนนี้ได้ไหม
啊，
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง
这么回事啊！
เป็นคุณนี่ คุณหลี่ เจอกันอีกแล้ว
你们两个认识？
พวกคุณสองคนรู้จักกันไหม รู้จัก ดีจังนี่คือโชคชะตา
那好啊，这是缘分啊！
แยกย้ายกันเถอะ
啊，散了散了散了，走吧。
ไปกันเถอะ หินก้อนนี้นะ
这个这块石头啊，
เออฉันจะไม่แย่งกับเธอแล้ว
我就不跟他抢了，
คุณก็ขายให้คุณหลี่เถอะ
你就卖给李丫头。
เก้าหมื่นนี้นะ
九十万呢，
ก็เป็นของหินก้อนนี้ด้วย
也是这个石头的上限价格了。
เป็นราคาสูงสุดแล้ว ตามที่คุณโจพูด
根据赵老板和其他人的态度，
และจากท่าทีของคนอื่นๆ เก้าหมื่นน่าจะไม่ขาดทุนแล้ว
九十万应该是亏不。
เงินเก้าแสนหยวนเข้าบัญชีอาลีเพย์
支付宝到账九十万元。
บวกกับที่เพิ่งชนะคุณหวังเทาไม่ถึงหนึ่งวัน ฉันก็ทำกำไรได้มากกว่าหกล้าน ห้าล้านถึงหกล้าน มูลค่าของฉันเพิ่มขึ้นมากกว่า หนึ่งหมื่น เท่า นี่มันเหมือนฝันเลย ให้
我
แต่เธอนะ
你们家老爷子眼光是
คุณพ่อของคุณมีสายตาที่ มักจะเลือกสรรอย่างเข้มงวด
挑啊，就怕这块石头
กลัวว่าหินก้อนนี้จะไม่เข้าตา
入不了他老人家的法眼哟。
ของท่านผู้สูงอายุ งานเลี้ยงวันเกิดครั้งนี้
这次寿宴对我来说十分重要。
สำคัญมากสำหรับฉัน ถ้าท่านมีหยกดีในมือ
您手里要是有好的玉石，
คุณบอกราคาได้ไหม
您说个价。
อืมฉันจะมีหินหยกดีๆได้ยังไง
我哪有好的玉石啊？
แต่ฉันรู้ว่า
不过我知道
หินหยกดีๆ
好的玉石在蓝海会所一定找得到，你们家老爷子肯定喜欢。
ที่บลูโอเชียนคลับต้องหามาได้แน่ คุณพ่อของคุณต้องชอบแน่ นั่นคือที่ไหนบลูโอเชียนคลับคือ
蓝海会所是南海最顶级的私人会所，
คลับส่วนตัวที่ดีที่สุดในทะเลใต้ สองสามวันนี้
这两天里面要举办一次盛大的原石交易会。
จะมีการจัดงาน งานประมูลหินดิบขนาดใหญ่ แต่บลูโอเชียนคลับ
可是蓝海会所的这次原石交易会采取的是暗标拍卖，
งานประมูลหินดิบครั้งนี้ ใช้การประมูลแบบลับ ซึ่งหมายความว่า
也就意味着想要得到好的原石，就需要分析师和赌石大师。
หากต้องการหินดิบดีๆ ก็ต้องการนักวิเคราะห์และผู้เชี่ยวชาญในการประเมินหิน แต่ตอนนี้ฉันจะไปหาที่ไหนล่ะ
可是现在我去哪儿找啊？
哎呦，我的李丫头，
โอ้หลกสาวของฉัน ด้วยความสามารถของตระกูลหลี่คุณ
以你李家的能力，两天之内
ภายในสองวัน หานักวิเคราะห์นั้นไม่ใช่เรื่องยาก
分析师哪不要？
ส่วนผู้เชี่ยวชาญในการประเมินหินนั้น
至于这是大师吗？
นี่ไม่ใช่มีอยู่แล้วเหรอ คุณโจ ที่คุณพูด คือฉันเอง
我。
แน่นอน
当然了，小伙子，
หนุ่มน้อย คุณสามารถเปิดเผย
你一天之内开出两块极品翡翠，
หยกคุณภาพสูงสองก้อน และคุณมั่นใจใน
而且你对自己赌石的技术相当的自信，
ทักษะการประเมินหินของคุณมาก แค่เรื่องนี้
单是这一点，你就甩掉国内大师十条街了。
คุณก็ทิ้งผู้เชี่ยวชาญในประเทศไปเลย ถึงสิบถนนแล้ว ยังขอให้คุณช่วยงานนี้หน่อย
还请您帮我这个忙。
เมื่องานสำเร็จ
事成之后，
ฉันจะให้คุณหนึ่งอย่าง
我会给你一个难以想象的好处。
ผลประโยชน์ที่ยากจะจินตนาการ มีความสามารถพิเศษในการมองเห็น เดิมพันหิน และดูราคาประมูลของคนอื่น ไม่มีปัญหาเลย และการประชุมการซื้อขายหินระดับสูงนี้ การประชุมการซื้อขายหินดิบ ข้างในต้องมีมรกระดับสูงมากมาย ความสามารถของฉันอาจจะสามารถก้าวหน้าได้มากขึ้น ตกลง งั้น ฉันจะไปกับพวกคุณสักรอบ ดีมาก
太好了！
นี่คือสโมสร
这儿是蓝海会所，
สโมสรที่ดีที่สุดในพื้นหลังซับซ้อน ถ้าไม่มีความสัมพันธ์เลย
要是没点关系啊，进不来。咱们今天有邀请函，
ก็เข้าไม่ได้ วันนี้เรามีบัตรเชิญ เข้าไปดูหน่อย โอ้ นี่ไม่ใช่เหรอ ช่วงนี้ไปทำเงินที่ไหนมา
哎呀，老周，好久不见呐！
ลุงจู่ ไม่ได้เจอกันนานเลย น้องคนนี้คือ
这是我的一个远房亲戚。
นี่คือญาติห่างๆของฉัน ดี คนหนุ่มสาวออกมา ได้เห็นโลกกว้างก็ดี ลุงเจ้า หินก้อนนั้นที่มีตำนาน มีมูลค่าหนึ่งร้อยล้าน ก็อยู่ที่นี่ด้วย ไปดูด้วยกันเถอะ ดีครับ
好啊，哈哈，海波啊，
หายโป
你先随便看，
คุณลองดูไปก่อนเถอะ ผมจะไปกับเขาสักหน่อย ได้ครับ งั้นให้ผมทำความคุ้นเคยก่อนนะ เชิญครับ ไปกันเถอะ พลังงานในหินหยกเหล่านี้เต็มไปด้วยพลังงานจริงๆ ถ้าสามารถใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมด ผมไม่จินตนาการเลย ผมจะมีความแข็งแกร่งแค่ไหนนะ หินก้อนนี้ไม่เลวเลย เดี๋ยวต้องหาวิธีซื้อมันให้ได้ ได้กำไรแน่นอน หายโป ไม่ใช่ คุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง หวังเทา ทำไมคุณถึงตามติดอยู่แบบนี้ คุณอยู่ทุกที่เลย เกิดอะไรขึ้นครับ เจ้าเสี่ยว เขาเป็นแค่พนักงานเก่าของผม คุณพูดว่า ผมพาคุณเข้ามาทั้งหมด ก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาเข้ามาได้ยังไง อาจจะมีแผนจะขโมยของในไม่ช้านี้ ขโมย เฮ้คุณพูดถึงการรักษาความปลอดภัยนี้ นั่นก็แค่คนที่ทำงานไปวันๆรปภ ที่นี่มีขโมยอยู่ รีบจับเขาไว้ ผมไม่ใช่ขโมยนะ คนอื่นเชิญคุณเข้ามา
别人邀请你进来的。
ใครจะเชิญล่ะ คุณแบบนี้ เขาคือคนที่ผมเชิญมา
他是我邀请来的。
คุณหลี่ คุณรู้จักเขาไหม ไฮโปเป็นคนที่ฉันเชิญมา
海波是我邀请来的赌大师，
ผู้เชี่ยวชาญในการประเมินหิน คุณโจมีความคิดเห็นอะไรไหม
周少是有什么意见吗？
เชอผู้เชี่ยวชาญในการประเมินหิน ก็เขานั่นแหละ คุณถูกหลอกใช่ไหม เขาสวมใส่ชุดเต็มตัว เคยเห็นหินดีๆไหม ยังกล้าตั้งตัวเป็นผู้เชี่ยวชาญในการประเมินหินอีกเหรอ
跟你有什么关系？
มันเกี่ยวอะไรกับคุณ แน่นอนว่ามีความเกี่ยวข้อง คุณคือพี่สะใภ้ในอนาคตของฉัน คุณมักจะอยู่กับคนแบบนี้ คนที่ไม่น่าเชื่อถืออยู่ด้วยกัน นั่นคือการทำให้ครอบครัวโจของฉันเสื่อมเสีย
周，
โจไค ฉันจะบอกคุณอีกครั้งเป็นครั้งสุดท้าย
我再跟你说最后一遍，我是不会嫁给周颖。
ฉันจะไม่แต่งงานกับโจหยุนหยุน
你们周家
ครอบครัวโจของคุณ
还是不适合这条心。
ก็เลิกหวังไปเถอะ การแต่งงานไม่ใช่เรื่องที่คุณจะตัดสินใจได้ หนุ่มน้อย คุณไม่เรียกตัวเองว่าผู้เชี่ยวชาญในการประเมินหินเหรอ คุณกล้าหรือเปล่า มาประลองกับฉันในการเดิมพันหินเถอะ คุณอยากเปรียบเทียบยังไง ไฮโป คุณอย่าตัดสินใจอย่างหุนหันพลันแล่น โจไคศึกษาการประเมินหินมาตั้งแต่เด็ก
周凯他从小就研究宝石，赢过不少宝石大师，
ชนะผู้เชี่ยวชาญในการประเมินหินมาไม่น้อย
在南海还是有很高的名气，
ในทะเลใต้ ยังมีชื่อเสียงสูงอยู่
你是不可能赢他的。
คุณไม่มีทางชนะเขาได้ เชื่อฉันเถอะ คุณกับฉันต่างก็เดิมพันหินดิบห้าก้อน สุดท้ายใครเปิดออกมาได้ แก้วมรกตมีค่ามากกว่า ใครชนะ เงินเดิมพันสิบล้าน แต่มีเงื่อนไขว่า ต้องใช้เงินของคุณเองเท่านั้น ห้ามใช้เงินของคนอื่นในการซื้อ กล้าลงเดิมพันไหม ตามทรัพย์สินของคุณ
以你的资产，
ต้องการประมูลหินดิบห้าก้อนที่นี่
想在这里竞标出五块原石，根本就不现实。
มันไม่สมจริงเลย ข้อตกลงเดิมพันนี้ไม่ยุติธรรมเลย
这赌根本就不公平。他这是在激你，你别理他。
เขากำลังคุณอยู่นะ คุณอย่าไปสนใจเขา ไม่เป็นไร ฉันยังมีหกล้านอยู่ สบายใจได้ กล้าพอ เดี๋ยวฉันจะไปเชิญ เจ้าของคลับคุณฮัน ให้เขามาเป็นผู้ตัดสิน ขอเตือนสักหน่อย เขาคือคนที่มีชื่อเสียงที่สุดใน พ่อค้าที่มีเครดิตดีที่สุด ใครที่เล่นตุกติกต่อหน้าเขา นั้นจะไม่มีที่ยืนในอีกต่อไป ไม่ต้องหาหรอก ฉันมาแล้ว คุณหัน
韩老板，
คุณหัน ท่านมาแล้ว
您来了。
หนุ่มน้อย การเดิมพันของคุณกับเด็กของตระกูลโจ
你与周家小子对赌，对你而言确实有些不公平。
สำหรับคุณ มันไม่ยุติธรรมจริงๆ ถ้าคุณปฏิเสธตอนนี้
你若是现在拒绝的话，
ยังทันอยู่ ไม่เป็นไร ฉันไม่สนใจ เลือกหินเถอะ
选石吧。
ยิงพยอง รอดูสิว่าคุณจะร้องให้ยังไง ตัวเอกของเรื่อง คุณใจร้อนเกินไป อันนี้ดีนะ
这块石头价格在五十五万左右，
หินก้อนนี้ ราคาประมาณห้าห้าหมื่น การประมูลแบบลับคาดว่าจะอยู่ที่เจ็ดสิบหมื่น
暗标预测在七十万左右。
คุณเสนอเจ็ดสิบห้าหมื่น
你出七十五万，
น่าจะได้มา
应该可以拿下。
สามสิบหมื่น
三十万，
คุณแน่ใจไหม
你确定吗？
คุณอย่าลืมนะ
你只能选五块石头，这块要是选错了，你就少了一块。
คุณเลือกได้แค่ห้าก้อน ถ้าก้อนนี้เลือกผิด คุณก็จะขาดไปหนึ่งก้อน ใช่แล้วให้ปู่
是啊，海波，三十万太少了。
สามสิบหมื่นน้อยเกินไป ฉันมีความคิดในใจแล้ว โจเสี่ยว ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยจริงๆ คุณนี่เลือกหินสามก้อนติดต่อกัน ทั้งหมดเสนอแปดล้าน หินเหล่านี้นะ ก็มีค่าแค่นี้แหละ
啊，
แต่คนโน้น
那边那个穷小子，
ฉันเห็นว่าเขามีแค่หกล้านในมือ
手里只有六百。
จะไปเปรียบกับเบนเสี่ยวได้ยังไง
小子，
หนุ่มน้อย มีห้าก้อน
一会儿五颗原石，你要一颗都没中标，
ถ้าคุณไม่มีแม้แต่ก้อนเดียวที่ประมูลได้ งั้นคุณก็จะแพ้ อย่าโกงนะ
账哦。
แค่คุณไม่โกงก็พอแล้ว ลานหยก คุณหมายความว่าไง
你什么意思？
ยังไม่เห็นอีกเหรอ ลานหยกคือคนที่ฉันวางแผนตั้งแต่แรก
开始就安插在你身边的人。
ที่อยู่ข้างๆคุณไง โจไข่ คุณชั่วร้าย
卑鄙！
คิดว่าจริงๆแล้ว
原以为呢，想给你使点绊子，
อยากจะทำให้คุณสะดุดนิดหน่อย
没想到你这么蠢，
ไม่คิดว่าคุณจะโง่ขนาดนี้
给出的竞拍价没有一颗超过五十万的。
ราคาประมูลที่เสนอ ไม่มีหินไหนที่เกินห้าหมื่น คุณโจ
住手，
ไม่ต้องเปรียบเทียบแล้ว
不用，
เขาซื้อหินดิบไม่ได้เลย
一颗原石都买不到。
โอ้โห
哎呦，
หนุ่มน้อย
小子，
งั้นฉันคงประเมินคุณสูงเกินไป คุณโจ นี่คือหินดิบที่คุณประมูลแบบลับสำเร็จ
这是你暗标成功的原石，一共花费一千三百万。
รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมด สิบสาม ล้าน
哟，
ถึงกับประมูลได้หินดิบสองก้อน
居然标下了两颗原石，
คุณโจช่างเก่งจริงๆ
周少当真是厉害啊！ <laughs>
คิดผิด
失算了，
อุ้ย เกือบไปแล้วสามก้อน ไม่ได้ลงมา ฉันควรจะจัดการกับคุณได้แล้ว คุณคิดว่าคุณชนะแล้วเหรอ
定了。
啊。
คุณจาง นี่คือหินดิบที่คุณประมูลสำเร็จ รวมค่าใช้จ่ายสองล้านสามแสน กรุณาตรวจสอบ อืม คุณคนเดียว
你一个臭屌丝，
ไม่คิดเลย
没想到
ยังสามารถประมูลได้หินดิบหนึ่งก้อนจริงๆ แต่
我
นี่คือคลับระดับสูงโอ้โห
机会哎呦，我真的很好奇，你这两百万能开出来什么？
ฉันจริงๆอยากรู้ สองล้านของคุณ จะเปิดออกมาเป็นอะไรที่น่าสนุกเหรอ ใครพูดว่าสองล้านสามแสน
谁说这两百三十万
เป็นหินดิบหนึ่งก้อนเหรอ
是一颗石？
点击下方链接观看完整版。